สวัสดีครับผมบอสนะครับจากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับก็หลังจากที่เพื่อนๆชมรีวิวกันไปทั้ง2เรือนแล้วนะครับวันนี้ผมก็อดไม่ได้ที่จะเอามาเปรียบเทียบกันนะครับซึ่ง หลายคนมากเลยนะครับที่ติดใจหรือว่าตัดสินใจยากจริงๆนะครับสำหรับ2รุ่นนี้นะคือเอาจริงๆอ่ะมันก็มีความที่มันแตกต่างกันอย่างชัดเจนอยู่ละในตัวของเขาแต่สิ่งที่มันไม่แตกต่างกันก็คือในส่วนของเรื่องราคานะครับตัวหนึ่ง 37,800 กับตัวหนึ่ง 38,500 นะครับซึ่ง Tissot เนี่ยเป็นนาฬิกาพิกัด ดำน้ำ600 เมตรนะครับราคาเขาอยู่ที่ 37,800 นะครับส่วน Hamilton นะครับ Scuba Diver นะครับก็จะอยู่ที่ 38,500 นะครับหรือเราจะเรียกว่าเป็น Khaki Scuba นะครับแล้วแต่คนจะเรียกนะได้เหมือนกันนะครับซึ่งทั้ง2เรือนเนี่ยเป็นนาฬิกาอยู่ในระดับที่แบบดำน้ำหรือว่าอยู่ในระดับสายลุยแบบจัดๆได้สบายๆทั้งคู่นะครับแต่วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบกันอันนี้จะเป็นในส่วนของรายละเอียดตัวเรือนตัวต่างๆการใส่ feeling ของ นาฬิกาต่างๆนะครับอันนี้ต้องบอกตัวออกตัวก่อนเลยนะครับว่ามันเป็นเฉพาะส่วนบุคคลของผมเลยนะอันนี้คือความคิดเห็นของผมนะเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆชมเนี่ยก็ลองตัดสินใจดูว่าอันไหนเหมาะกับเพื่อนๆมากที่สุดนะครับอันนี้เป็นแค่ข้อคิดเห็นนะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับเริ่มแรกเลยผมอยากจะพาไปดูในตัว Tissot ก่อน Tissot เนี่ยบอกได้เลยว่าราคามาเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มมากนะครับราคาป้ายอย่างที่บอกเมื่อกี้เนาะอยู่ 37,800 นะครับ ตัวนี้โดยรวมแล้วเนี่ยมันเป็นนาฬิกาดำน้ำ600 เมตรนะครับที่ราคาถูกที่สุดในท้องตลาดของแบรนด์สวิสนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจกตัวขอบต่างๆเนี่ยสวยมากทำมาเป็นเซรามิกเรียบร้อยแล้วมีฮีเลียมวาล์ว หมดแล้วนะครับตัวสายก็ทำออกมาได้อย่างดีนะครับเงานะครับเล่นกับด้านนะครับอันนี้ใครอยากชมรายละเอียดลึกๆเนี่ยไปชมรีวิวแยกของเรือนนี้ก่อนได้นะครับแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเรือนนี้ก็คือมันเป็น case size ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับอยู่ที่ประมาณ46 มิลเลยทีเดียวแต่ถ้าเกิดใครเคยใส่นาฬิกาอยู่ประมาณ45อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบอกได้เลยว่านาฬิกาดำน้ำโดยส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณอยู่เนี้ย44 45 โดยประมาณแบบ 80% เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นแบรนด์สวิสก็อยู่ประมาณไซส์นี้แต่พอไซส์เนี้ยเขาทำมา600 เมตรเนี่ยเขาขยายตัวเรือนให้มันกว้างขึ้นมันเลยทำให้เรือนี้ดูใหญ่กว่าปกตินิดนิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าปรับตัวเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับจุดเสียจุดอะไรเนี่ยผมเคยพูดไปแล้วนะครับในเรื่องของตัวนี้นะครับก็สามารถกลับไปชมได้นะครับอันนี้คือประมาณนี้ของเครื่องตัว Tissot Seastar 2,600 เมตรนะครับต่อมานะครับเป็นในส่วนของตัว Hamilton นะครับ Hamilton เนี่ยถ้าใครชมรีวิวแล้วเนี่ยผมกล้าบอกได้เลยว่าเพื่อนๆจะรู้สึกอินกับผมเหมือนกันเพราะว่าผมรู้สึกชอบเรือนี้มากกว่านะครับก็สาเหตุที่ชอบเรือนี้มากกว่าเพราะว่าในส่วนของตัวหน้าปัดกับตัวเรือนเนี่ยมันมีความผสมผสานนาฬิกา field watch กับนาฬิกาดำน้ำได้เป็นอย่างดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอบตัวเนี้ยสีตัวเนี้ยสวยมาก คือมันเป็นนาฬิกาน้ำเงินหน้าปัดน้ำเงินที่ดูดีมาก คือใส่ออกงานได้สบายๆนะครับเรือนนี้สวยจัดจริงๆ แล้วก็มาในไซส์เพียงแค่ 43 มิลเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราเทียบกับสเปคท้องตลาดที่เป็นดำน้ำแบบ 300 เมตรเนี่ยมันก็อยู่ไซส์ประมาณนี้กันทั้งนั้นนะครับ มันเลยเป็นตัวหนึ่งที่ตัดสินใจได้ค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็ตัวนี้ราคาป้ายของเขามาอยู่ที่ 38,500 นะครับ ถามว่าราคาสูงไหมก็อยู่ในระดับที่ถ้าเราเทียบกับตัว Tissot เนี่ยก็จะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด แต่ว่าที่ผมพูดถึงการแตกต่างเนี่ยคือพิกัดตัวเรือนหรือว่าความสามารถของตัวเรือนในการดำน้ำนะ แต่ถ้าเกิดเราเทียบในส่วนของตัวราคาเนี่ยแทบจะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหตุผลหนึ่งที่อยากจะทำคลิปนี้ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นตัวเรือนต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเนื้องานจะออกแนวลักษณะออกแบบขัดด้านๆหน่อย แต่ผมเคยพูดไปแล้วเนาะ มันจะมีความเงาอยู่ในตัวด้วยของสำหรับเรือนนี้นะ แล้วก็จุดเด่นของเรือนนี้ก็คือว่าขนาดของเขาไม่ใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวหน้าปัดอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างชัดนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีวันที่มานะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะลงตัวเหมือนกันสำหรับเรือนนี้ แล้วก็ตอนที่ผมเอาขึ้นข้อนะครับ เพื่อนๆลองเปรียบเทียบดูนะ ถ้าข้อมือผมเนี่ยอยู่ประมาณ 6.3 นิ้วเนี่ย เวลาใส่เรือนเนี้ยก็มันจะมี feeling ที่ค่อนข้างที่จะกระชับกว่านะครับ แล้วก็พอมาเป็นตัว Tissot เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะดู oversize ไปเลยนะครับ ใครที่ต้องการนาฬิกาแบบแนวใหญ่ๆหน่อย Tissot ผมว่าก็ตอบโจทย์อยู่นะ แล้วก็ไล่มาถึงในส่วนของตัวบานพับเหมือนกัน บานพับนี่ก็แตกต่างกันนะครับ ถ้าเป็นตัว Tissot เนี่ยบานพับของเขาเนี่ยจะเป็นแบบล็อก 2 ชั้นนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะแน่นหนานะครับ ส่วนถ้าเป็นทางแฮมิลตันเนี่ยจะเป็นชั้นเดียวให้ความหรูหราแทนนะครับ อาจจะไม่ถึงกับเป็น 2 ชั้นแบบสมบูรณ์แบบเต็มๆรูปแบบของนาฬิกาดำน้ำนะครับ แต่ผมว่าบานพับแบบบีบเนี่ยมันก็ถอดเข้าออกค่อนข้างง่ายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทั้งหมดสำหรับการเปรียบเทียบการใส่อะไรต่างๆนะครับ ถ้าเกิดเราไปลงลึก detail ในเรื่องของ Super Luminova หรือว่า Lumibrite เนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันก็ไม่มีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดอะไรขนาดนั้นนะ ก็ถือว่าทั้ง2เรือนเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่แล้วนะครับ มันก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วล่ะว่าเพื่อนๆจะชอบแนวไหนกันนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับวิธีการเลือกเรือนนี้เนาะถ้าเรารู้สึกว่าอินกับเรือนไหนมากที่สุดนะผมว่าเรือนนั้นแหละ คือบางทีเนี่ยเราแนะนำไปในส่วนของตัวข้อมือบ้างละข้อมือเล็กควรใส่เรือนนี้ ข้อมือประมาณนี้ควรใส่ case size ประมาณนี้จริงๆอ่ะมันก็มีส่วนแต่ว่าในสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออารมณ์ความรู้สึกหรือว่าจริตของเราเนี่ยเวลาเรามองนาฬิกาเรือนนั้นแล้วเรารู้สึกว่ามันใส่อยู่บนข้อมือเนี่ยอารมณ์ความรู้สึกหรือว่าความสุขเนี่ยมันเกิดขึ้นไหมนาฬิกามันยิ้มให้เราไหมอย่างเงี้ยนะครับเขาชอบพูดกันเนาะผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเหตุผลหลักเลยนะคืออารมณ์นี่แหละหรือว่าความชอบนี่แหละผมว่ามันเป็นเหตุผลหลักในการเลือกซื้อเรือนนั้นเหมือนกันแต่ทั้งสองเรือนเนี่ยถ้าถามราคาเนี่ยมันใกล้เคียงกันเวลาลดแล้วก็อยู่ประมาณ 20% โดยประมาณลดปกตินะมันก็จะอยู่ในระดับเดียวกันเหมือนกันนะครับการประกันเครื่องก็อยู่ที่2ปีเหมือนกันนะครับส่วนตัวเครื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็ เอาง่ายๆคือมันก็คือเครื่องชุดเดียวกันนั่นแหละแต่แค่คนละแบรนด์แค่นั้นเองนะครับตัวจักรเกาะอะไรต่างๆที่เป็นนิวาครองอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกัน หลักๆแล้วก็ไม่มีอะไรแตกต่างกันมากนะครับก็ให้เลือกตามความชอบแล้วกันแล้วก็รู้สึกว่านาฬิกาเรือนไหนมันยิ้มให้กับเรานะเพราะว่าเรือนนั้นแหละเพื่อนๆซื้อไปแล้วเนี่ยได้ใส่บ่อยแน่นอนแล้วก็มันจะเป็นเรือนที่ ซื้อแล้วเนี่ยคุ้มค่าที่สุดผมชอบพูดหลายครั้งนะครับเวลาการเปรียบเทียบนาฬิกาอย่างเงี้ย ความคุ้มค่าที่สุดเนี่ยไม่ใช่จำนวนเงินที่เราจ่ายนะครับแต่มันคือความสุขที่เราได้ใส่เรือนนั้นนะอันนี้มันเป็นฟีลลิ่งของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับคือบางทีเนี่ยเขาชอบใส่ทุกวันเขาก็คิดว่าเรือนนั้นมันคุ้มแต่บางคนเนี่ยนั่งมองทุกวัน ก็ถือว่าคุ้มแล้วอันนี้มันแล้วแต่คนเลยนะครับอันนี้เราจะเอามาเทียบกันไม่ได้นะครับว่าเห็นเก็บอย่างเดียวไม่ใส่เลยมันจะคุ้มหรือเปล่าอันนี้ไม่เกี่ยวบางทีเขามองมัน แค่นั้นก็เขาก็รู้สึกว่ามันคุ้มค่าแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นฟีลลิ่งของการเลือกใส่นาฬิกาของผมนะก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่าเพื่อนๆน่าจะชอบคลิปประมาณนี้และใครอยากเปรียบเทียบกับเรือนไหนเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับถ้ามีโอกาสหรือว่ามีนาฬิกาเนี่ย ก็จะรีบมาทำให้เลยนะครับ ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับทั้งสองเรือนผมมีขายนะครับอยากได้การดูแลนะครับก็ ซื้อกับผมก็ได้นะครับผมก็จะ มีอะไรผมก็จะแนะนำให้เต็มที่ได้เลยนะครับติดขัดปัญหาตรงไหนอยากส่งซ่อมอยากปรึกษาเรื่องอะไรก็ถ้าเป็นลูกค้ากันมันก็จะง่ายขึ้นนะครับฝากไว้เท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ